ไปวัดเงียบๆ เอาขันดอกไปวางไว้ที่วัดเลยค่ะ วางไว้แล้ว เด็กๆ ก็ไปนั่งรวมกันตรงนู้นนะคะ เด็กๆ มานั่งรวมกันตรงนี้เลยค่ะ เราจะกราบพระกันนะลูก มาเร็วๆ หันหน้าไปหาพระอุโบสถ พระพุทธรูปอยู่ข้างบนนะคะ ตาต้ามานั่งลง น้องจามอูคะ มานั่งข้างล่างค่ะ อ่ะ มานั่งนี่ นั่งข้างล่างลูก อ่ะ นั่งลง นั่งให้เรียบร้อยเวลานั่งนะคะ เวลาน้องนั่ง น้องนั่งให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนเด็กๆ กราบพระและก็ไหว้พระ ไอ้แทนไทยนั่งลงค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในวัดนะลูก เห็นไหมพระพุทธรูป เห็นพระพุทธรูปไหมคะ ในวัดเราต้องเงียบสงบ เราเสียงดังไม่ได้นะคะ